Man, I hate my job. I'm not getting paid enough for staying up so late almost every single day.
เฮ้ย
I should really start looking for new offers.
โอ้
<sighs> Yeah, but not now. I'm so hungry. I need to find some place to eat on my way home.
โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ย รวดเร็วจังเลยเฮ้ย โอเคฮะกล่าวสวัสดีครับผมวันนี้กับผมเข้ามาช่องของเกมนะฮะเมื่อกี้เปิดคลิปมาบางคนอาจจะสงสัยไอ้เชี่ยกูมาผิดช่องหรือเปล่าวะเนี่ยแต่ว่าไม่ใช่นะฮะวันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า One Last Night at McDonalds อ่า ซึ่งเกมนี้เป็นตัวของเกม Horror ตามเคยซึ่งมีเรื่องอยู่ว่าเราเนี่ยมาทำงานแล้วก็อยากจะกลับบ้านแต่ว่ายังกลับไม่ได้มั้งเราหิวข้าวต้องมากินแมคโดนัลล์แต่ตอนนี้กูเดินไม่ได้วะเนี่ย โอ้ยโอ้โหเดินได้แล้ว แล้วถ้าผมออกไปโดนให้รถชนตายเป็นไงวะเนี่ย เอ้า ไม่ได้วะ
Wait, is that a McDonald's?
อ๋อ
I wouldn't mind a burger or fries at all.
นั่นแมคโดนัลล์ได้ไงวะเนี่ยอ๋อเมื่อกี้มีเรื่องด้วยคือเรากำลังบ่นอยู่ว่าแบบทำงานมันเหนื่อยอยากจะกลับบ้านแต่ว่ากูหิวข้าวกูขอไปกินข้าวก่อนแล้วกันวู้ คนแม่งชุกชุมดีนี่หว่ามันก็ดูไม่น่ากลัวนะแต่ภาพมันแบบ แปดบิตมากๆ เลย
Ah, damn it, there's a line of people. Might take a while.
โอ้ คนแม่งเยอะจังเลย วะ
I should go and wash my hands instead of waiting.
โอ้ อะไร พูดแล้วเพื่อน
Dude, that guy was munching fries like there's no tomorrow.
อะไรวะผมฟังไม่รู้เรื่องวะ เฮ้ยไอ้หนุ่ม ทำไมคิวไม่ขยับเลยวะเนี่ย มันเกิดอะไรอย่างขึ้น ทำไมพนักงานมึงทำมืออย่างนั้นแล้วมึงเอาของไปลูกค้าดิ กูหิวข้าว เอ่อขอพี่คนนี้กินได้ไหมอุ้ย เชี่ย เอ เอส เอ็ม อาร์ แบบสมจริง คิดแม่มึงเคี้ยวเชี่ยเลยวะนะ อ้าว เรามาเยี่ยวกันเหรอ เรามาเยี่ยว มาเยี่ยวเยี่ยว โอ้ยโอ้ย โอ้ยโหลดผี โหลดผี เกมมึงขนาดนี้มึงยังมีแหลกโหลดยังจะแหลกอีกเหรอเนี่ย มีกระจก อุ้ยล้างหน้าล้างตาว่ะ อะไรอ่ะ โอ้โอ้ยโอ้ยแหลกอีกแล้วโอ้ยอุ้ย ผีมึงมีกี่ตัวเนี่ยเฮ้ยเสียงคนหายไปแล้ว
What the hell?
เฮ้ย เอาเร็วเอา กูค้างเอากูค้าง
Where's everybody? Who the hell was that?
อ๋อไม่ ไม่ได้ค้างว่ะเฮ้ยอะไรกูไม่ได้กูไม่ เห็น
No, this is not good. I'm not going crazy. There were so many people before, and now it's completely empty and dark.
โอ้โอ้ มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะฉันไม่ได้บ้าไปใช่ไหม
And I also saw some weirdo behind the exit door staring at me.
เมื่อกี้นี่คนเยอะ มากเลยแล้วทำไมมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
You know what? I'm not going to act like a brave retard in those horror movies. I'm going to call the police, and I won't open the door until they arrive, that's for sure.
อ๋อ กูจะไม่เปิดประตูกูจะฮะ เชี่ยแล้ววะเนี่ยกูอ่านซับไม่ทัน
Nine one one, where's your emergency?
อ๋อโทรหา ตำรวจแล้วฉันจะไม่ไปเปิดประตูแน่นอน
Please send somebody to the McDonalds on Clark Street one oh five.
โอ้เสียงมึงแบบโคตร ชิลมากเลยมีซูม
Something strange is going on. I don't think that I can explain it, but people just disappeared.
ด้วย มี Netflix ด้วยปะ เนี่ย
Sir, please come down and repeat the address.
ดู Netflix เพื่อนดู Netflix
Yeah, it's Clark Street one oh five. Did you get it?
มันโทรหาตำรวจนะฮะเมื่อกี้นี้ไอ้หนุ่มคนนี้บอกว่ากูจะไม่ออกไปข้างนอกแน่นอนกูโทรหาตำรวจก่อน
What? This can't be. I'm inside right now.
Okay, well, please hang on. There's a patrol nearby. They should be there in five or ten minutes. What's your name?
Thank you. My name is Alex.
All right, Alex, please arrive at the store.
โอเค เออเราจะไปถึงที่นั่นในไม่ช้านะคะคุณชื่ออะไรแล้วชื่อผมชื่อว่าอเล็กครับผม
Thank you so much. All right. Stay calm and take a deep breath.
เสียงมึงชิล มากเลย
You can handle this.
หายใจลึก ไว้ไม่งั้นกูจะเป็นลม
I'm pretty sure there is an explanation for all this.
ก่อนแน่เลย มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก นะ
Yeah, I just need to wait for the police.
มันก็แค่เรื่องปกติทั่วไปโหเสื้อ
Everything is gonna be fine.
มึงแปลกจังวะเฮ้ยกูแหลกโหลดผี เฮ้ย
What is that?
ผีมีกี่ล้านตัววะ เนี่ยไอ้เหี้ย
It's gonna be police, right? I just called them.
ใครเคาะประตูเฮ้ยโอ้โหเสียงมัน <laughs> มึงเสียงกดโทรศัพท์มึงดังจังวะ
Where's your emergency?
Um, hey, I, I called like one minute ago only, but there's already somebody knocking on my door. Is it the police?
เฮ้ยคุณมาโทรไปทีก่อนเนี่ยก็ทำไมเหมือนมีคนมาเข้าประตูแล้วอ่ะคุณมาเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
It's them, I can confirm.
Oh, what a relief, thank you. I'm opening the door then.
โอ้ จริงเหรอเนี่ยขอบคุณมากเลยผมก็จะเปิดตู้แถวนี้แหละทุยอ่าเอาโทรศัพท์ลงก่อนนะเพื่อนเอาลงได้ไหมไม่ได้เหรอ
Ma'am? But there is nobody there.
เออคุณครับแต่ว่ามีใครอยู่ตรงนี้นี่หวะเฮ้ยเฮ้ยมันหัวเราะเฮ้ยใครใครอะไอโหยไอโหยกูไม่เห็นเฮียอะไรเลยเนี่ยมันมืดเกินไปเปิดไฟหน่อยเฮ้ยใครมาหายใจข้าวตัวใครมาหายใจข้างหูกูไอ้ผมเห็นเมาส์กูหาย sorry นั่นคือผีหรือตัวเหี้ยอะไรไททันปะไอ้มันจะดูน่ากลัวกว่านี้ด้วยเว้ยถ้าไม่มีตัวเหี้ยอะไรสักอย่างนึงวิ่งออกมาแล้วก็ jump scare ใส่กูเนี่ยมันคือผีหรือตัวเหี้ยอะไรหรือ หรือชีเปลือยไอ้เหี้ยคนบ้าข้างถนนปะไอ้เหี้ยมึงเข้ามาในร้าน <laughs> ก็โอเคสำหรับวันนี้กับเกมของ One Last Night at McDonalds ฮะ คือมึงแบบชื่อเกมมึงก็บอกว่าวันสุดท้ายใน McDonalds แม่งวันสุดท้ายของชีวิตกูจริงๆเลยไอ้เหี้ยตำรวจเกมหานี่แม่งช่วยอะไรเหี้ยอะไรไม่ได้เลยนี่มันใน <laughs> นี่มันเกมมาเบียดออกจากเมืองไทยปะเนี่ยเว้ยไม่พูดดีกว่าเอาละมาสำหรับวันนี้กับเกมของ One Last Night at McDonalds ขอตัวลาไปก่อนด้วยกันนะฮะเรียกได้ว่าเป็นอีกเกมผีเกมหนึ่งที่ <laughs> ใน อี จี โอ นี่มีเกมผีมันปั่นแม่งเยอะมากเลยนะคือแบบโอ้โหหยิบมาเล่นกันนี่หวั่นนี่หวั่นเลยก็สำหรับคนที่อยากเล่นดูก็ลิงก์ในคลิปนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน วู้ เกมหาเลยวะ